วันนี้วันเปิดเทอมวันแรกของน้องพอเพลินนะใช่ไหม เอ้าวันเปิดเทอมวันแรกไง
วันแรกป.2
วันแรกของป.2ใช่ไหม เออวันก็เดี๋ยว พอเพลินอาจจะมีตื่นเต้นนิดนึงหรือเปล่าเจอได้มีเพื่อนใหม่ด้วย เพราะว่าที่นี่เขาแบบเลื่อนชั้นแล้วเขาก็คละห้องกันเนาะ นะคะ จะเข้าห้องหรือยัง อยากเข้าแล้วใช่ไหม พร้อมเลยไหม โอเคค่ะ ไปสะพายกระเป๋า
หาได้แล้ว
ไป ใส่ปะแตงเรียบร้อยนะคะ ใส่ปะแตงเรียบร้อยนะบ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน ไป น้องเข้าโรงเรียนไปแล้วนะ